ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อโรคของเขาก็ดูแล้วมันมันเหมือนไม่มีอะไรนะคะคุณหมอเคยได้ยินค่ะ
เคยได้ยินไหมครับเนี่ยเคยได้ยินไหมรูมาตอยด์
แต่จริงๆแล้วเอ๊ะมันไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นส่วนไหนอะไรยังไงก็เลยอยากรู้จากคุณหมอเนี่ยว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับ เป็นทับศัพท์นะนะ เดี๋ยวคนนึกว่าเป็นรูอยู่ตรงไหนไม่ใช่นะครับ
<laughs> ค่ะ
เป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะ
อืม
รูมาตอยด์เนี่ย ก็คือเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบของข้อของอวัยวะในร่างกายนะ ส่วนใหญ่จะเป็นจากข้ออักเสบ
ค่ะ อ
ซึ่งมันืจะอักเสบพร้อมๆกันหลายๆข้อ
ม ค่ะ
นะ ถ้าข้อเดียวจะไม่เรียกรูมาตอยด์นะ รูมาตอยด์นี่โอ้โห
อา
เป็นทั้งข้อมือ ข้อนิ้ว บางทีก็เป็นลงมาถึงข้อศอก ไปถึงเข่า
อืม
ไปถึงเท้าด้วยนะครับ
ค่ะ
มัน เอ่อ พร้อมๆกันหลายๆข้อครับ
แล้วสาเหตุของเขานี่เกิดจากอะไรคะคุณหมอ
เกิดจากไอ้ภูมิต้านทานในร่างกายเราอะ ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ย เวลามันจะไปตอบสนอง เวลาเราไปจะจัดการสิ่งแปลกปลอมอะ
อืม
มันดันไปจัดการเซลล์เรา มองเซลล์เราเป็นสิ่งแปลกปลอม มองร่างกายเนื้อเยื่อเราเป็นสิ่งแปลกปลอม
โอ้มองกงจักรเป็นดอกบัวอย่างงี้
นะครับ เออ คือปกติเวลาภูมิภูมิคุ้มกันนะ มันจะต้องต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายเนาะแต่นี่มัน
ค่ะ
มันคง เอ่อ ผิดพลาดอ่ะมันเพี้ยนไปนิดนึง
อืม
มันเลยกลายเป็นต่อ ต่อต้านเซลล์ตัวเอง ต่อต้านร่างกายตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวบวม เดี๋ยวเดี๋ยวอักเสบบวมแดงขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เนี่ย โดยที่เราไม่ได้ไปกระแทกอะไรเลยนะ อยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นมาครับ
อืมแล้วคุณหมอคะคำว่ามันผิดพลาดเนี่ยมันเริ่มผิดพลาดได้ตอนไหน
โดยทั่วไปเนี่ยพบในวัยค่อนข้างกลางคนหน่อย แต่จริงๆในเด็กก็เจอนะครับ
อ
ในเด็กก็เจอืและผู้หญิงเจอมากกว่าผู้ชาย
ม ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงก็คืออาจจะสูบบุหรี่หรืออาจจะเป็นตัวที่ไปกระตุ้นให้ร่างกายอ่อนแอเนี่ย
อืม
นอนไม่พอสูบบุหรี่พวกอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้การอักเสบเกิดขึ้นง่ายนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็วิธีสังเกตง่ายๆก็คือว่านิ้วมือฝืด ส่วนใหญ่จะเริ่มจากข้อเล็กๆก่อน
ข้อเล็ก
ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยลองขยับดู ตื่นมาตอนเช้าบางคนจะเริ่มฝืดละ
ๆอ๋อ
กำไม่ค่อยได้ รู้สึกทำไมมือมันหนาๆ
อืม
นะ ต้องแยกจากอาการชาให้ได้ก่อนนะ คำว่าชาก็คือมือไม่ค่อยรู้สึกอย่างเงี้ย
นอนทับแขนตัวเองหรือเปล่า
นอนทับนอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ชามาชามือได้
<chuckles> ค่ะ
หรือมีพังผืดก็ชามือได้
อืม
แต่ลักษณะนี้คือข้อมันจะบวมๆและเจ็บๆเจ็บๆตามข้อใช่ครับ
อ๋อสังเกตด้วยใช่ไหมคะต้องสังเกต
ถ้าไม่เจ็บอันเนี้ยค่อยค่อยก็ก็คงไม่น่าใช่
อา อืม
แต่ถ้าเป็นรูมาตอยด์มันจะเป็นนานเกินครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ปกติคนเราไม่น่าจะเจ็บอะไรนานเกินครึ่งชั่วโมงใช่ไหมตื่นมาสักพักขยับสะบัดสะบัดสะบัดหาย
ค่ะก็น่าจะคลายแล้วนะคะคุณหมอ
อ่าแต่รูมาตอยด์จะเป็นนานเกินครึ่งชั่วโมง
อืม
และเป็นเรื้อรังไม่ใช่ว่าเป็นสองวันสองวันนะเป็นเป็นเดือนเดือนนะครับ ถ้าเป็นเป็นเดือนขึ้นมาแล้วเนี่ยไปพบคุณหมอโรคข้อก่อน
ค่ะ
หมอกระดูกหมอโรคข้อจะช่วยดูให้ได้ก่อนว่าใช่รูมาตอยด์หรือเปล่า
อืม ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ใช้งานนิ้วมือณวันนั้น
ใช่ครับ
แต่อยู่ดีๆมันรู้สึกเจ็บรู้สึกปวดขึ้นมาเกิดการอักเสบแล้วอย่างงี้ก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นรูมาตอยด์ได้
ใช่ครับ ใช่แต่ต้องเป็นนาน พอสมควรนะเป็นเดือนนะครับ
อ๋อค่ะ
เดือนสองเดือนแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมเจ็บข้อบ่อยจังแล้วตื่นเช้ามาข้อฝืดนานเกินครึ่งชั่วโมงอันนี้ให้สันนิษฐานละ
อืม ค่ะ
ครับ
ตัวเลขของคนไทยเราเป็นโรคนี้บ่อยไหมคะ เยอะไหมคะคุณหมอ
โอ้ก็ก็มีพอสมควรนะครับมีพอสมควรแต่
อ๋อ
โรคข้อเสื่อมจะเจอเยอะกว่า
อืม
นะแต่ข้อรูมาตอยด์เจอเรื่อยๆนะครับเจอเรื่อยๆเอ่ออันนี้ก็ยังไม่ไม่ทราบว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นนะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยวิธีการรักษาตอนนี้คือนอกจากรีบวินิจฉัยให้ได้ก่อนเพราะถ้าวินิจฉัยช้าจะเกิดอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ อืม อะไรคะคุณหมอ
ข้อผิดรูป
ฮะ มันเป็นยังไงคะ มัน มันเคลื่อน มันอะไรอย่างงี้เหรอคะคุณหมอ
เวลาเวลาการอักเสบเนี่ยมันไปทำลายนอกจากผิวข้อแล้ว
อา
นะเอ็นรอบๆข้อมันถูกทำลายไปด้วยงั้นถูกทำลายไปด้วยต่อไปเอ็นมันก็เริ่มหย่อนเริ่มแบบบิดทำให้ทำให้เห็นนิ้วเนี่ยบางทีก็บิดบิดหงิกหงิกงองออย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
มันทำให้เกิดส่งผลคือนอกจากปวดแล้วนะ
อืม
ใช้งานก็ยากขึ้น
แสดงว่ามองข้ามไม่ได้เลยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับจะหยิบตักกินข้าวจะเขียนมันเริ่มไม่ได้แล้วเพราะว่า
อืม
ข้อนิ้วมันเริ่มบิดบิดหงิกหงิกงองอผิดรูปไป
โอ้โฮ
นะครับอันนี้อันนี้คือสำคัญบางคนก็เป็นที่ไหล่ไหล่ก็ยกไม่ค่อยได้ปวดไปหมดอย่างเงี้ย
ค่ะ ตึงไปเนาะ
นะเป็นเป็นได้หลายข้อคือผมเห็นใจจริงๆนะสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคนี้เพราะต้องอยู่กับมัน
ค่ะ อืม
และในที่สุดก็ต้องพึ่งยาเพราะว่ายาเนี่ยไปช่วยลดลดการอักเสบแล้วก็ลดไม่ให้มันข้อเสื่อมเร็วขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ การวินิจฉัยคุณหมอจะตรวจยังไงคะ เจาะเลือดไปตรวจ หรือว่าสังเกตอาการ หรือว่าสอบประวัติแค่นั้น มีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
อ่านอกจากดูประวัติเสร็จนะครับก็เจาะเลือดดูค่าการอักเสบของในร่างกายว่าเยอะไหมอาจจะมีการเจาะดูค่าของรูมาตอยด์ในเลือดแล้วก็อาจจะดูเรื่องเอ็กซเรย์ดูนิดนึงว่ามันเป็นการทำลายผิวข้อตรงไหน
อา อืม อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับเพราะการเป็นรูมาตอยด์มันจะมีลักษณะเฉพาะของมัน
ค่ะ
ว่าเอ็กซเรย์แบบนี้แหละนะใช่รูมาตอยด์แล้วเพราะฉะนั้นยังไงก็ควรต้องไปหาหมอ
อืม ค่ะ
นะครับไปหาหมอโรคข้อหมอกระดูกก่อนว่าน่าใช่ไหมเพราะถ้าใช่รักษาเร็ว
อืม
ข้อจะไม่บิดเบี้ยว
ค่ะ
นะข้อจะไม่ผิดรูปเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะชะลอได้ครับ
ค่ะ คือการรักษากินยา
ใช่ครับ
มีการฉีดด้วยไหมคะคุณหมอ
อ่ามียากินยาฉีดครับก็ซึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้ยาค่อนข้างทันสมัยเยอะงั้นบางอย่างเนี่ยผมคิดว่าหาผู้เชี่ยวชาญน่าจะเหมาะที่สุดว่าเราควรใช้ยาพื้นฐานหรือควรจะใช้ยาที่มันเอ่อ
อืม ค่ะ อืม เพิ่มระดับขึ้นอืม
advance หน่อยอ่าครับ
ค่ะ แต่ไม่หายขาดเหรอคะ
ไม่หายขาดนะครับรูมาตอยด์ยังไงก็ยังมีการอักเสบเป็นแต่มันจะมีช่วงพักช่วงสงบได้
อืม <chuckles> สงบศึก
ช่วงสงบร่างกายเออกลับมาข้อดูดีอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วแต่บุคคลนะแต่แต่ผมเชื่อว่ามันขึ้นกับการใช้ชีวิตด้วยนะถ้าเราไม่ไปใช้งานมันเยอะนะครับดูแลกล้ามเนื้อให้ดีออกกำลังกาย
ค่ะ อืม ค่ะ อา
ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงไม่ให้ข้อมันต้องทำงานหนัก
อืม
นะครับรวมถึงการพักผ่อนเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ
นะเรื่องสิ่งแวดล้อมมลพิษต่างๆนี่มีผลหมดเลยครับ
คุณหมออยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่บอก โอ้ เนี่ย คุณหมอเพิ่งฟังเทปคุณหมอวันนี้ เพิ่งรู้จักคำว่ารูมาตอยด์จริงๆ เพิ่งเข้าใจจริงๆ อยากให้คุณหมอสะท้อนเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วมันน่ากลัวไหมคะโรคนี้
ครับโรครูมาตอยด์เนี่ยเป็นโรคข้อชนิดหนึ่งซึ่งซึ่งถามว่ามันเจอ การอักเสบได้หลายๆข้อเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการปวดข้อเยอะๆหลายๆข้อแล้วเป็นเรื้อรังมานานๆควรจะรีบไปพบคุณหมอ
อืมค่ะ
นะครับ ว่าใช่เปล่าถ้าใช่เดี๋ยวนี้มียาที่ดีมากรักษาช่วยกดอาการได้ช่วยทำให้โรคชะลอผิดรูปของข้อได้เพราะฉะนั้น อย่าไปกลัวนะครับแล้วก็รีบรักษาเพื่อชะลอการเสื่อมของข้อหรือการอักเสบของข้อนะครับรวมถึงการออกกำลังกายการดูแลร่างกายให้แข็งแรงคนที่ป่วยไปแล้วก็ผมขอเป็นกำลังใจคนหนึ่งให้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมรู้ว่ามันทรมานนะนะถึงแม้มันเป็นอาจจะยังไม่มีการรักษาที่หายขาดได้นะแต่ยังไงก็ตามช่วยกันดูแล
อืมค่ะ
ในที่สุดมันก็สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าโรคนี้ถ้าสมมุติสังเกตอาการตัวเองรู้ตั้งแต่เนิ่นๆ ไปพบคุณหมอแล้วก็วินิจฉัยรักษาให้ถูกโรคถูกอาการ
ใช่ครับ
โรคนี้ก็บรรเทาได้นะคะแล้วก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้นะคะคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับยินดี